อืม
สวัสดีค่ะ
เขาเป็ดย่าง
วันนี้มากินข้าวเที่ยงกับเพื่อน
โอ้โหมี
แม่
ๆ อันนี้อันนี้อะไรนะ แกงเขียวหวาน
เขียวหวานเนื้อ
อันนี้แกงเขียวหวานเนื้อค่ะ
ไม่ใช่เพื่อนน้อง
กับเพื่อนๆน้องๆกันเลย
มาเลี้ยงส่งน้อง
มาเลี้ยงส่งน้องค่ะ อันนี้อะไรนะคะคุณ
อืมอร่อยกะเพราเป็ดอร่อยอยู่
กะเพราเป็ดใช่ไหมคะ
เขาเป็ด
กะเพราเป็ด
กะเพราเป็ด
ย่างค่ะ
อันนี้
ยำวุ้นเส้นทะเลค่ะ
ยำวุ้นเส้นทะเล อันนี้ไก่ทอด อันนี้ไข่เจียวค่ะ
ไข่เจียวกุ้งสับค่ะ
ข้าวหมกข้าวหมก ข้าวหมกเนื้อ
อันนี้ข้าวหมกเนื้อค่ะ
ข้าวหมกเนื้อค่ะ
อันนี้อะไรนะคะ
ต้องทำ
เนื้ออะไรนะ
ผัดเนื้อเสินเจิ้น
เสียงด้วย
ผัดเนื้อเซินเจิ้น
พูดไม่ถูกค่ะ ให้เพื่อนพูดค่ะ
เนื้อเซินเจิ้น
เนื้อเสินเจิ้นค่ะ
เนื้อก๊อปปี้ป่ะเนื้อเซินเจิ้น
มาค่ะ เดี๋ยวมากินข้าวเที่ยงด้วยกัน
เนื้อก๊อปปี้ เนื้อเซินเจิ้น
สะท้อนแสงนิดนึงนะคะ ขออภัยค่ะ เพื่อนสาว
เพื่อนสาว
กรุณาซื้อกล้อง
สาวน้อย
เพื่อนสาวค่ะ
ตาเรือ
อันนี้ร้านอะไรนะคะดา
ตาเรือน้อยค่ะ
สาวน้อย
ไพเรตฟาร์มค่ะ
โอเคค่ะ
อร่อยมากค่ะ
อยู่แถวไหนคะ อยู่แถว
บอกไม่
แก้ว
ไหนนะคะ
ถูก
สามแยกสิบหก
บอกไม่ถูก
แก้วสามแก้วสิบหก
มันอยู่ลึก
มาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆมาตามป้าย
มาเรื่อยๆเดี๋ยวถึงเองค่ะ
ไม่เห็นป้ายอย่าหยุด
ร้านอิสลามเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไลฟ์นี้
อืม มีเพื่อนอิสลามค่ะ
คนกดไลค์ปังมากมาก
ปังๆค่ะ อันนี้ลง YouTube นะคะคุณ ทำเป็นหัวเราะลง YouTube นะคะคุณ อาหารน่า น่าทานไหมคะ
อืม
อร่อยทุกอย่างเลย
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์นะคะ ลง YouTube นะคะ
นางเครียดทุกวันเลยทำไมตังค์ไม่เข้า
ดังก็อย่าลืมกันนะ
เติมเอาเองเหรอ
ไลฟ์ทุกวันแต่ตังค์ไม่เข้าสิ
เขาจะเป็นพูด
เสียง
เป็นปัญหาทุกวันเลย
มันต้องให้ถึงแสนก่อนเดี๋ยวเงินเข้า
อร่อยไหม เดี๋ยวเพิ่งพูดคุณ
อืม
กินไหมคุณ อร่อยเนาะดาเนาะ
ชอบนะ แกงเขียวหวานน่าอร่อย
นี่ข้าวหมกอร่อย
อืม อร่อย
มันไม่เห็นอ่ะ
นี่ไง
ย่า
อ่า
พี่ดา
ได้
อ่ะอ่ะสวยเอามาเข้ามาเข้ามาเข้าโซนอ๋อ ก็
มาค่ะ มากินข้าวเที่ยงกัน
เหมือนไอ้นี่เลยคล้ายๆอะไรนะผัดเม็ดมะม่วงอ่ะ
อันไหนคะ
ไอ้เซนเจิ้นเนี่ยนะ
อืม
อันนี้เหรอคะ
ค่ะ
จะท้อนแสงนิดนึงนะคะ
หอมดีมีเครื่องเหมือนเครื่อง ไอ้ผัดผงอ่ะ
เหมือนผงกะหรี่เหรอ
มัน
อืม
อ่ะไม่ได้
เลี้ยงส่งน้องค่ะ คนนี้ค่ะ น้องอ้อมค่ะ
กำลังกินไก่อยู่ค่ะ
กำลังกินไก่ เลี้ยงส่งน้องอ้อมค่ะ
กระชากไก่อยู่ค่ะ
<laughs>
ลากไก่ไปกิน
น้ำน้ำก็ไม่มีจะลงค่ะแห้ง
นางจะไป นางจะไปได้ดีแล้วค่ะ นางจะไปได้ดีแล้ว
หรือเปล่า
<laughs>
นางจะทิ้งค่ะ
นางจะไปได้ดีแล้วค่ะ ใช่ไหมคะคุณดา นางจะไปได้ดีแล้วค่ะ
เห็นน้องไปดีเราก็ดีใจ
<laughs>
ถึงแม้ว่าเราจะต้องอยู่อย่างนั้น
ถึงน้องถึง ถึงเราจะลำบาก
อันนี้ออกอากาศอย่าพูด
ออกอากาศนะคุณดาทำเป็น
ก็ใช่
เออ
หัวเราะนะ
ไงถึงแม้ว่าเราจะอยู่
อันนี้ลง YouTube นะคุณดา
เห็นน้องไปได้ดีเราก็ดีใจ
เดี๋ยวเผื่อ เดี๋ยวเผื่อ เดี๋ยวเผื่อคุณแม่ไปดู
ไม่มีใครแตะเลย
เดี๋ยวเผื่อคุณแม่ไปดู
อืม เดี๋ยวคุณแม่เข้าไปดูแล้วค่ะงานเข้านะคะ
เออ
ไข่เจียวกุ้งนะไม่ใช่ไข่เจียวธรรมดานะ
ไข่เจียวกุ้งใช่ไหมคะ
ค่ะรีวิวไข่เจียวกุ้งหน่อยค่ะ
ค่ะ ไข่เจียวกุ้งนะคะ
อันนี้ไข่เจียวกุ้งนะคะ
ไม่ใช่ไข่เจียวธรรมดา
มาชิมเลยค่ะไข่เจียวปู
อ่ะคุณอ้อมน้องอ้อมชิมค่ะ
สั่งมาให้อ้อมนะไข่เจียว
วันนี้ทุกคนมีความสุข
ฝากไว้ให้คิดถึง
อ้อมคิดถึงก็โทรมาหานะ
ยาวๆอ่ะความสัมพันธ์เนี่ย
มาชิมนะ
จ้า เดี๋ยวมาหายิดวิวนะ เรา จ้า
ยาวไปไม่ใช่ว่าพี่เอเส้นนะคะ
ยาวค่ะความสัมพันธ์ของเราก็ยาวค่ะ
ความสัมพันธ์เรา
อืม
เส้นยาวไปนิดนึงค่ะ
ยาวนาน
ไปเจอกันยิดวิวนะ
<laughs>
ได้เลย
เหรอ
เออกับข้าวเขาอร่อยอะดานะ
ธรรมดาก็ได้เออกับข้าวเขาอร่อย
กับข้าวเขาอร่อยดีนะ อืม กับข้าวเขาอร่อยดี
อืมเขาบอกพี่แกงเขาพี่แกงเอง
กับข้าวอร่อยดี
อืมแกงเขียวหวานอะไรอยู่
ลองชิม
อืม เนื้อเขานุ่มเลยพี่เอง
อร่อย แกงเขียวหวานอร่อยมากเลย
กินกับขนมจีน
อืม
อืมอร่อยดิ
คลิปนี้สั้นๆจะไปแล้วนะคะ
อืมจ้าแกงเขียวหวาน
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
คลิปนี้สั้นๆค่ะจะไปแล้วนะคะ
ไปแล้วหิวแล้ว
ค่ะเพราะว่าเรา
บ๊ายบายหิวค่ะเดี๋ยวขอ
เพราะว่าเดี๋ยวกลับหมดนะคะ
ขออนุญาตกินก่อนนะคะ
เพื่อนกินหมดแล้ว <laughs>
ดูท่าก็จะกินหมดแล้วค่ะ
<laughs> ไว้เจอคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวไม่ทันเพื่อน
ร้านนะคะ ถ่ายบรรยากาศในร้าน ร้านเหมือนแบบบ้านๆชนบทบ้านเรามากเลยค่ะ ต้นมะม่วงนะคะ มีสวนน้ำสวนสระ มี สวนข้างในค่ะ นี่ต้นมะละกอ แบบบ้านๆเหมือนบ้านเรานะคะ กับข้าวเขาอร่อยดีค่ะ อาจจะอยู่ในป่าในหลืบสักนิดนึงหายากนะคะ รถจอดอยู่ตรงโน้นค่ะ อันนี้เป็นป่าเป็นเขานะคะ อันนี้เป็นสวนนะคะ สวนเจ้าของเขานะคะ เป็นสวน รถจอดตรงนี้ค่ะ ไปนะคะ สวัสดีค่ะ